สวัสดีทุกคน มื้อนี้ก็วันศุกร์เนาะจ้า ทักทายกันคือเก่าว่าซั่นตาโอ้ย ให้เบิ่งอีหยังเนาะนี่ <laughs> เส้นใหญ่แห้งลูกชิ้นว่าซั่นตาพี่น้องเส้นใหญ่แห้งลูกชิ้นเนาะ เฮาก็สิกินข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงร่วมกันเลยเด้พี่น้องให้เบิ่งก่อนซั่นแล้วอ้างอ้างอ้างบ่ว่ากันเนาะ <laughs> เป็นหยังต้องอ้างเอ้ยเนาะสวัสดีทุกคนเลยจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ้านั่นล่ะนั่นล่ะทักทายกันเป็นประจำมาสาแน่มาสาแน่มาเร็วแน่ตามวาระและโอกาสว่าซั่น <laughs> นั่นแหละ น้ำอันนี้ก็คือน้ำบักนาวน้ำผึ้งจ้ะพี่น้องบักนาวน้ำผึ้งเนาะอากาศค่อนข้างหนาวแล้วก็เป็นการผสม มะนาวน้ำผึ้งแล้วก็น้ำร้อนแล้วก็ผสมน้ำเย็นก็คือน้ำอุ่นนั่นแหละจ้ะ กับปริมาณที่แบบ จิบได้ตลอดทั้งวันนะพี่น้องก็เลยเฮ็ดเหยือกนึงเนาะแล้วก็ อันนี้บ่ได้กินโดนจ้ะ <laughs> อันนี้บ่ได้กินโดนแล้วก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่บ่ได้กินโดนแล้วจ้ะลูกชิ้นอันบ่แม่นแต่เส้นใหญ่อย่างเดียวเด้อจ้ะเส้นหมี่พร้อมเด้อ เส้นหมี่พร้อม เฮาสิตักเอาตามปริมาณที่ คิดว่าเฮากินได้อิ่ม เดี๋ยวไว้กินอีก บางคนนั่นว่าอันเฮ็ดหลายก็กินหลาย เป็นคนกินหลายนั่นนะจ๊ะเฮ็ดเป็นคนกินหลายนั่นล่ะเว้าสาเว้าสาโถอันเป็นคนกินหลายก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดให้กินเจ้าของหลายนะจ๊ะเป็นคนที่บ่กินของจุบจิบนะจ๊ะกินแค่มื้อหนักๆอย่างเดียวก็คืออันมื้อเที่ยงมื้อเช้านี่ค่อนข้างสิได้แบบเป็นโยเกิร์ตเป็นขนมปังแหน่จักหน่อยนะมื้อเช้านะก็คือแบบเอาแค่รองท้องบัดเทื่อนี้ก็ว่าอันมื้อเที่ยงนี่ก็คือเป็นมื้อหนักแล้วก็มื้อแลง จริงๆแม่บ้านบ่กินบ่หยิบอิหยังกินแบบจุบๆจิบๆบ่ค่อยปานใดจ้ะ นี่ ทักทายกันด้วยวันศุกร์นะก๋วยเตี๋ยวแห้งนั่นจ้ะเส้น เอาเป็นว่าเส้นหมี่กับเส้นใหญ่แห้งเนาะจ้ะลูกชิ้นหมูที่เฮาเฮ็ดเองเด้อพี่น้องนั่นล่ะ ไผอยากได้สูตรลูกชิ้นหมูกะไปหาแวะไปเอาในช่องนั่นแหละจ้ะเพราะว่าบอกวิธีการเฮ็ดหมูยอคือกันจ้ะบอกวิธีการเฮ็ดอิหยังเฮ็ดไปหาเบิ่งเด้อจ้ะ อย่าเว้าหลายมากินสาเถาะ จะว่าข้อยสิได้ไปเก็บเห็ดบ่เนี่ยคือสิบ่ได้ไปเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเพราะว่า แฟนข้อยเพิ่นมีนัดกับหมอฟัน นั่นติล่ะว่าสิได้ไปเก็บก็คือสิบ่ได้ไปเก็บอะนะ <laughs> เฮ้ยมันสุดยอด สุดยอดจริงๆนะ สิบอกเครื่องปรุงเด้อจ้ะเดี๋ยวหลายคนสิว่าอ้าวพี่แอม บอกวิธีการเฮ็ดนะจ้ะ เฮาลวกเส้นลวกลูกชิ้นลวกผัก แล้วก็ คือการลวกเนาะจ้ะเส้น ลูกชิ้นผักหรือว่าหมูต่างๆอิหยังก็ได้จ้ะลวกให้เพิ่นสุกเนาะจ้ะ ปรุงรสด้วยกระเทียมเจียว น้ำส้มสายชู ซีอิ๊วดำหวานนะจ๊ะแล้วก็ซีอิ๊ว น้ำปลา พริกป่น น้ำตาล แล้วก็ พริกป่น ถั่วบดพี่น้องตามนี้เลย ถั่วบดนี่ถั่วลิสงบดนั่นนะพี่น้อง แซ่บ แซ่บอย่าบอกใคร ลูกชิ้นที่เฮ็ดเอง แซ่บคือเก่า มีกากหมูนำเด้อ วันนี้มากินอ่างกันเนาะ แซ่บพี่น้อง แม่บ้านคือตั้งใจกินเนาะมื้อนี้เนาะ บ่เว้าให้ฟังเลย <laughs> สิบอกให้ฟังว่าอากาศเพิ่นเริ่มหนาวแล้วจ้ะ เช้าๆมานี่ อากาศอยู่ที่ 4 องศา เมื่อวานน่ะ หมู่อยู่นอร์เวย์เพิ่นลงภาพหิมะมาแล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่นอยู่แถวๆตีนเขาน่ะจ้ะ เพิ่นก็เลยแบบว่ามีหิมะแหน่ เพิ่นถามว่าทางนี้มีหรือยัง ยังบ่มีหิมะเด้อจ้ะ <laughs> อย่าเพิ่งมีเด้อ อย่าเพิ่งมีเด้อ ทางเพิ่นมันตกมาแล้วจักหน่อยน่ะนะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ตีนเขาคือว่าแหละ มันอากาศมันเย็นแฮง แซ่บเด้อพี่น้อง เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดง่ายๆ รวดเร็วทันใจ บ่เกิน 10 นาทีจ้ะ เครื่องปรุง ทุกคนในบ้านอาจสิมีอยู่แล้วเนาะจ้ะ เช่น ซอส น้ำปลา กระเทียมเจียว ซีอิ๊วดำ ถั่วบดอิหยังจั่งซี้ บ่มีถั่วบดก็บ่ต้องใส่ก็ได้จ้ะ เส้นใหญ่หมี่แห้งลูกชิ้นหมูว่าซั่นจ้ะ โอ้ เลิศ หลายคนก็สินึกด่าข่อยนำใจ มากินอ้างกันแต่เช้า <laughs> แบบนี้หนุ่มๆ ข่อยบ่กินเด้อจ้ะ แบบเนี้ย เพิ่นบ่มัก มันบ่เผ็ดเพราะว่า ข่อยมีพริกป่น พริกป่นข่อยหมดบ่แม่นข่อยมีพริกป่น พริกป่นข่อยหมดอะนะพี่น้อง มันก็เลยบ่ขายเผ็ด แซ่บ มากินอ่างกันอีหลีเด้เนาะ บ่คุยเลยมื้อเนี่ย อันนี้เอาไว้กินอีกจ้ะ ไว้กินอีก สิใส่เส้นใดก็ได้เด้อจ้ะ เส้นน้อยเส้นใหญ่เส้นหมี่ เส้นหมี่ก็แซ่บจ้ะ คือที่แม่บ้านใส่นี่ล่ะ หมด บ่เว้าหลาย ไว้กินตัวนี้ <laughs> ได้จิบตลอดทั้งวันจ้ะ แต่อาจสิบ่ฮ้อนปานใดจั่งซี้นะ ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เด้อ มากินน้ำฮ้อนอีกบัดนี้ นั่นแหละ มื้อนี้ก็มาทักทายแค่นิดหน่อยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะได้พ้อกับหนุ่มๆ ตอนแลง อาจสิพ้อจะ หรือว่ามีกิจกรรมหยังต่อจากนี้เนาะจ้ะ จะใดก็เดี๋ยวเฮาคอยเบิ่งคลิปวิดีโอเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ขอให้สุผู้สุคนโชคดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มื้ออื่นก็พักผ่อนกันเนาะ บางคนเนาะจ้า สวัสดีเด้อ บ๊ายบาย